เจ็ดมั่ม
หมดหมด
ใครกล่องมันไว้ปะเนี่ย
ดีแล้วดีแล้วหมด มึงโดนกูไอ้สัตว์
เอาอยู่ใน ดันออกเลยไม่เข้าในหรอก
ค้างว่ะ
เดี๋ยวใจเย็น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 อย่าเพิ่งไปอ่ะยิงหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ครับ
ไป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 เดินลงขวาล่าง
เฮ้ยเฮ้ยปันหน่อยปันหน่อย
หัวใจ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 
เห็นรถเราสองตัวข้างล่างไหม
เห็นชัดเจนกำลังวิ่ง
ไปเติ้ล
โอ้โหค้าง
มาใครได้ก่อน เติ้ลตอบไม่โดนเลย
ไม่โดนนี่แม่งค้างอ่ะ
ตั้งขึ้นบนตั้งขึ้นบนที่เดิมตั้งบนที่เดิม
ซ้ายเข้าอยู่ซ้าย
ซ้าย
ตั้งก่อนตั้งก่อนเก็บหุ่นเก็บหุ่นเก็บหุ่น
ใหญ่กูหาแม่งเลย
อ่ะทับซ้ายมาทับซ้ายมา
หมด
ปั่นหน่อยปั่นหน่อย
เร็วแล้วจ้าเร็วแล้วจ้า
ปั่นหน่อยปั่นหน่อย
เร็วแล้วเร็วแล้ว
ไอ้สัตว์ไม่ทันได้ปั๊มเลย
ตั้งกลาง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 
เฮ้ย
ถ่ายคลิปไว้เน้นๆเลยนะไอ้สัตว์
มาในแลนนี่มาในแลนนี่ไม่มั่วนี่รถไล่หน่อย
ดีเฟนเดอร์ใหม่หน่อย
ไล่ในตี้หน่อยออฟไล่ไล่ไล่ชื่อในตี้เลยออฟ
ไลกิ้งหน่อยโหร
ดีเฟนเดอร์เลย
วอร์มวอร์มโดดออกมาเลยวอร์ม
แต่กิ้งเรนเจอร์หน่อย
เท่วะ
มันมันจะไปซ้ายขวาหนูมันไปขวา
ระเบิดมาระเบิดมา
เฮ้ยหุ่น
ระเบิดมา
เออไว้ยิงไว้ไว้ยิงหุ่นไว้ damage ไป damage ไปใจเย็นใจเย็น
ติดรอยยันในกลุ่ม
เคลียร์แลนนุ่งหน่อย เอาเอาเคลียร์แลนนุ่งหน่อย damage ลงรูนค้ำในดงหน่อย
เหลืออยู่แค่นั้น
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ปั๊มปั๊มปั๊มโหล
อะไรวะเนี่ย
นี่โดนอะไร
ไปไปเข้าเข้าเข้าตามเลยตามเลย วิ่งเข้าในวิ่งเข้าในวิ่งเข้าใน
ลงไตกิ้งหน่อย
มาเลยมาเลยมาซ้ายก่อนเลย กูพ้นหลับไปแล้วกูพ้นหลับไปแล้วทับมาหน่อยจับเลนเจอร์หน่อยเร็ว
โอ้โหยิงไปทีนึง
เลย วิ่งเลยสัตว์เอ้ย
ดิซอมันหน่อยดิซอมันหน่อย
ไปไปเติมไปเติมไปเติมไป
ดัด
กี่หน่อย
ดิหมดแล้วดิหมดแล้ว หมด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 
ก๊อปก๊อปตายยังโว
จับจับจับ
แล้ว
จับหน่อยจับหน่อย
ฟิตแล้วเว้ย
อ้าวหมดเลยไปไหนหมดอะ
ไอ้ข้างหลังไอ้ไอ้พฤศจิกา
โดนต่อย
เจวันเบสซิ่งหมู่หน่อยมาเจวันครับ
ไอ้เฮียลืมถ่ายคลิป
ใครหมดมันหรือเรามันหรือเราหมด
มันดิ
เออ
มันดิ
ปั่นหน่อยปั่นหน่อย
ทีทีลง
เวทหมู่หน่อยครับ
หมดหมดหมดไปหมดไป
แล้วยังลูนลู
นอนน้อยนอนน้อยนอนน้อย
ลูน
จับก่อนจับก่อนจับ
ปล่อยให้
จับแล้วจับแล้ว
ลงแล้ว
เฮ้ยหลุดเดโวตายเลย
เดินไปเดินไป
กำลังจะโอเวอร์แบนโอพอดีเลย
แลนยินในแลนเข้ามายินในแลน
ลงไตกิ้งนะ
เอ็ดตัด
เอที
ไอทีเข้าหน้าบ้านลุนพ้นลุนพ้นหน้าบ้านก่อนปิดหน้าบ้านก่อนระวังไอ้ต๊อกต๊อกดูลีโนลีโนข้างหลังลีโน
แตกว่า
เฮ้ยในดงอ่ะ
ลีโนดันออกว่ะ damage ข้างหลังไว้ด้วย damage ข้างหลังไว้ด้วย
มาตัวเดียวมาตัวเดียวดิโนมาตัวเดียวไม่ต่อยซ้าย
เฮ้ยบีบีโหลถอยมา
มันแหลกจังวะ
อยู่ในแลนอยู่ในแลนครับอยู่ในแลนต๊อกไปโดดต่อยหินสี่ซ้ายขวาหน่อย
เฮ้ยขวาไม่มีว่ะวอลไปซ้ายดิ
วอร์มไปซ้ายเร็ววอร์ม
วอลไปซ้ายเดี๋ยวต้องดักขวาตัวต้องให้
เอนเจอร์โคนโคนไม่มีคน
หายดิมึงโห
เราหายดิวะ
มันไม่หายโถเอาคืนไงเมื่อวานแม่งแม่งเล่นเรา
อ้าวมึงไม่มึงไม่โดนตัดกันเหรอวะ
จีเน็ตกูก็ตัดอ่ะ
เออได้หมดแล้ว
อ้าวกูหลุดเลย
โดดดูดิโนให้
รอครับก่อนเดี๋ย
เข้าไม่ได้เลยโอ๊ต
ดีเน็ตเลย
กันอยู่ข้างใน
เราต่อเวทีอ่ะ
มันเล่นและรูนเลยสัตว์
โยงโยงโยง
ต้นหุ่นมา
เนี่ยเอาหุ่นมาเนี่ย
ดูนายไม่รุ่งหรอก
ก็
ระเบิดระเบิด
ทำไมกูยังติด defense อยู่วะเนี่ย
ต้องตาม
นุกเอทีเจาะหน้าบ้านนะ
มายืนในแลนมายืนในแลนเดี๋ยวจะโยกเข้าไปแล้วให้มันมาแล้วเดี๋ยวจะตบมัน มาเร็วเร็วเร็วยืนในแลนถอยมาถอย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 
โอ้โหค้างว่ะ
ถอยกลับถอยกลับ
เปิดมาแล้วเปิดมาดันออกนะ
ไอ้ระเบิดเรโน
โอ้ยสั่งไม่ทันได้ปั๊มเลย ไม่ทันปั๊มเลย
เรโนด้านนอกใครเข้าเข้าหน้าบ้านแล้วเดินมาเร็วๆเข้าหน้าบ้านแล้วเดินออกขวามา เดินไปทางขวาเร็วๆ ตั้งตั้งเข้าหน้าบ้านมาเร็ว
ระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
ๆคนหลับ
แล้วเนี่ยเรโนเนี่ยไอ้นุกเร็วดิ
ไปทับทับทับไปไปไป
ปลดกูจะล่วงเลย
ใครดันนะใครดัน
วิ่งเลยหมดแล้วเนี่ย เออบาเรียให้อยู่เนี่ย
ก๊อฟเดินขึ้นมาก๊อฟเดินขึ้นมาก่อนเดี๋ยวโดนพ่น
เอาให้นอนดิพี่เหรอ
ข้างหลังเฮ้ยข้างหลัง
บอดไม่วาร์ปเช่านก
เย้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ยโดนเหี้ยเนี่ยชอบตายปริศนา
ไอ้ลีโนดันเข้าหลังอ่ะ
ค้างกูเนี่ย
ลีโนดันหลังเฮ้ยปิดลีโนปิดหน้าบ้านกันก็ได้ แป๊บนึง เก็บในกลุ่มไว้เก็บในกลุ่มไว้
ต่อยเลยต่อยเลยต่อย
เรายิงในแลนเรา
โอ๊ตโดนใบ
damage ลงไป damage ลงไป damage ลงไป
ลีโนเข้าซ้ายลีโนเข้าซ้ายไป ลีโนเข้าซ้าย
ลงมาดันลงมา
แต่กิ้งหน่อยแต่กิ้งหน่อย
รอ damage ซ้าย
ซ้ายจับแล้ว
ทับซ้ายมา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 
มันอยู่กระจายวะไม่ได้วะ
ทับซ้ายรวมซ้ายก่อน
มาเรียให้อยู่
เก็บรูในกลุ่มอาสมิธเร็ว
เฮ้ยแก้ฟอนหน่อยแก้ฟอนหน่อย
หมาดันออกมามั้ง
ปัดหน่อยปัดหน่อย
โดนที่อะไรวะ
ฉีดลูก
ผมได้ไม้ลีโนรวมอยู่หน้าบ้านอ่ะ
ออกขวามาดิ
มามาจะทับแล้วจะทับลีโนแล้วเอายิงยิง
เรโนมันอยู่ซ้ายหน้าบ้านอ่ะ
หน้าบ้านเข้าล่อขวามาเลยหน้าบ้านเข้าล่อขวามาเลยเร็วๆ เฮ้ยอย่าอย่าไปเยอะอย่าไปเยอะอย่าไปเยอะเดี๋ยวโดนลุมสองยืนยืนยืนโซเรายืนโซเรา damage ระยะไกลไปอย่างเดียวแล้ว damage ระยะไกลไปอย่างเดียว ในกลุ่มวอม หน้าบ้านเข้าล่อขวามาครับหน้าบ้านเข้าล่อขวามา
หลับ
กัดกัดแลนข้างหน้าแลนเราออกหน่อยดิ
มาเรียอยู่เร็ว
ในกลุ่ม
แลนแลนไหม เฮ้ยพวกมึงขวาเกินไปป้าไอ้สัตว์
เอา
เนี่ยในกลุ่มในกลุ่ม
เฮ้ยมันลึกไปแล้วพี่เรายืนลึกไปเปล่าหรอ
เดี๋ยวแล้ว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 โหลไป
โอ๊ตวนหน่อยแรดเดินขึ้นมาหน่อยมันแรดอยู่ข้างหลังอ่ะโอ๊ตวนข้างหน้าอยู่
ยืนเนี่ยไม่อยากโดนยิงไงยืนในบาเรียกูอ่ะบาเรียให้ตลอดเลยนะ
ปัดเลนเจอร์หน่อยแข็งอยู่ในโซนอ่ะ
ปัดหน่อยเร็วปัดหน่อย
ครับละ
ลูนจะเข้าดงจับจับ
เฮ้ยลูน
โดนจับดำในดงอ่ะ
อาสมิธอะในกูมา
ปัดหน่อยปัดหน่อย
เฮ้ย
คุณ
เคลียร์ในกลุ่มหน่อยชุล่าต่อยทิ้งไปดิ
โดนหุ่นเลยครับ
เดี๋ยวแม่งไม่ได้กี่
เฮ้ยโหล
อ้าวบอลหลุด
มาลงมาอีก
บอลลุดหมดเลยเหรอ
มาแล้วมา
โอ้หมด
นั่นไงหายก
damage หน่อยใช้บอลลาเชล damage หน่อย
ไปเข้าเยอะโหล
โดนจับโดนจับเกียร์หน่อยในกูมา
กดธงเลยวะ
ไม่ต้องกดหน้าบ้าน
หน้าบ้านเลย โดนจับแล้ว
โดนจับ
ชุล่าต่อยทิ้งไปเลยต่อยทิ้งไปเลยพวกทึกๆอ่ะ
จูตัวไม่
เฮ้ยเนี่ยอยู่ล่างในดงอ่ะเออ
ถ้าบ้านนู้นโดนถ้าหมาลงบ้านนู้นนะตีนุกรีบกลับให้ทันนะแล้วที่เหลือก็ยื้อหลังนี้ไว้ก่อนนะมันจะโยกให้เรากลับแล้วเดี๋ยวมันจะมาตีหลังนี้ต่อ
แต่กิ้งโอดินหน่อยเฟิร์สเลิฟ
หน้าบ้านเติมนะ
เดี๋ยวไม่ได้เหยียบกี่
หน้าบ้านถ้าหายแล้วบอกนะเติ้ลถ้าหายนะมันไปลงหลังนู้นชัวร์
ยังไม่หายอ่ะ
เนี่ยมาแล้วมาแล้วตีนุกไปไปไปขวาบนเอ้ยกลับบ้านหลักตีนุกกลับบ้านหลักตามแผนเลยไอ้สัตว์แบ่งตัว damage มาหน่อย
เฮ้ยกี่อยู่นี่สองตัวเหรอ
กี่
มานี่มานี่กี่มาตัวนึงนี่ไอ้ไอ้
ไปไป
บอสอะมา
เออ
หนึ่ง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 ไป
หนึ่งทันมันเร็วมีกี่ตัวนึง
วัดไหนเหรอ
จับก่อนจับก่อนจับก่อนนี่จับ
ขวา
ขวาขวากลางอะ
เสียหน้าเอาเดี๋ยว
เลย
เฮ้ยเร็วๆสี่หนึ่งสี่สองทันปะ
อันดูเร็ว
ไปไป
จับให้อยู่จับให้อยู่จับให้อยู่ทีหนึ่งทีสองอ่ะให้อยู่
ยื้อให้อยู่ตั้งโซนลอยนะยื้อให้อยู่ยื้อให้อยู่
กี่กี่
บ้านนู้นโดนเปล่าอ่ะบ้านนู้นมีใครอยู่บ้าง
ไม่โดนไม่โดนกูดูหน้าบ้านอยู่
ยิงชาโดว์
เก็บในกลุ่มหน่อยเก็บในกลุ่มหน่อย
ประดับโดนปลด
มาตั้งโวมาตั้งโว
ยื้อไว้อยู่
มีแน่ๆมีกี่เปล่า
โดนซีดโดนซีดมาสี่หนึ่งมามาเร็วๆสี่หนึ่งสี่สองมาเร็ว
โอ้ย
User in your channel timed out.
เออตามมาเลยตามมาเลยมา
โดนสิโดนสิ
ก๊อฟยิงไปดิก๊อฟคูดาวมีเงี้ย
เนี่ยกิโยมันไล่ตามกูอยู่
สี่สองสี่หนึ่งสี่สองยิงไปก่อนเลยยิง
หมดแล้วสี่หนึ่งสี่สองหมดสี่หนึ่งสี่สองหมดนุ๊กยิงไปดิมายืนในบาเรียดิไม่มีแรงนะเห็นบาเรียกูปะเนี่ย
บีวิงรู้สึกจะบีวิงนะ
บ้านนู้นต้นดูบ้านนู้นเลย
เออรอดูอยู่
ต่อยล่าไปเฝ้าหินหน่อย
จับถึงคนดิ
ไปหินก่อน
ระเบิดมาระเบิดมาระเบิดมานั่นไง
หาหินโหนกเวทไปโหนกดูได้แล้ว
จับให้แล้วตรงนี้จับให้แล้ว
ไปไปดันไป หินนี่ดันไปหินนี่
ดันขึ้นมาดันขึ้นมา
มาเลยตรงแลนตรงแลนมันอ่ะจับให้แล้วเออ
ไปธงไปเอ้ยไปหินไปหิน
เฮ้ยรุนพ่นตัวเนี้ย
จับเรายอดไปก่อน
มากี่มาเร็วหน่อยเติมเร็วหน่อยมากี่อ่ะ
ต๊อกต๊อกต๊อกไปซ่อมหินซ้ายขวาหลังนู้นต๊อก
ไปกูเนี่ย
เออ
ลงใต้
ต่อยมันหน่อยเนี่ยต่อยมันหน่อย
หมดแล้วเหลือแค่วีทีแล้ว
ผักตีทำไมวะเนี่ยฮะสปายไปดิไม่ได้กินถอยไปดิถอยไปดิถอยไปดิถอยดิ
ต่อยไหม
ไม่ไม่ไม่เขาไม่ตีแล้ว
ดูบ้านหลักด้วยดูดูหินบ้านลาเชลซ้ายบนด้วย
เติ้ลไม่เอาอะดรีนาลีนมึงกากอะโล
ไม่กดเองดิวะ
โอ้โหแล้วมึงกดดับ
ปัญหาไอ้เหี้ย
เฉย
ไม่ต้องไปโผล่ไม่ต้องไปโผล่เชื่อกู
เอาแยะเป๊กเอาแยะ
เดี๋ยวเราโผล่เราโผล่ท้ายวอไอ้สัตว์
แบ็คบอก <laughs> จะขาย
มันวาร์ปอย่างวะตอนนี้สรุปมันไปรวมเอทีเราหรือรวมดีโน
ก็เอาเป็นคิวดีโนตรงดีโน
เอทีก็เป็นกิวดีโนใช่ไหม
เออแต่ก็วับเมืองเดิมอ่ะคนละเมือง
<laughs>
ว่าต่างมันรวมกันคนเกินเชื่อเด็กเนี่ย บางคนก็ไม่ได้วอร์